วันนี้นะคะก็จะมาเฉลยแบบฝึกทักษะ ที่หนึ่งนะคะ เรื่องเซตและสมาชิกของเซตนะคะ จากคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าไง จงบอกสมาชิกของเซตต่อไปนี้ โจทย์บอกว่าจงบอกสมาชิกของเซต ดังนั้นเราบอกแค่จำว่าใครบ้างที่อยู่ในเซต เราไม่ต้องมาบอกว่าเออเราไม่ต้องมาเขียนปีกาใส่ข้างหน้าและข้างหลัง เพราะถ้าเมื่อไหร่เป็นปีกาเมื่อนั้นคือเราเขียนเซต แต่อันนี้บอกว่าจงบอกสมาชิกนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง เซตของเดือนที่ลงท้ายด้วยคม ในหนึ่งปีมีกี่เดือนลูก สิบสอง เดือน แล้วมีกี่เดือนที่ลงท้ายด้วยคม ได้แก่เดือนอะไรบ้างคะ อันแรกอะไรคะ มกราคม ใครต่อ มีนาคม ใครต่อ พฤษภาคม ใครต่อ กรกฎาคม สิงหาคม กันยาได้ไหม ไม่ได้ ตุลาคม พฤศจิกา ไม่ได้ และสุดท้ายก็คือธันวาคม อันนี้ก็คือสมาชิกของเซต ของเดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ ต่อมาเซตของจำนวนธรรมชาติ จำนวนธรรมชาติคือจำนวนที่มีในธรรมชาติ นักเรียนสามารถไปนับก้อนหินสองก้อนให้ครูได้ไหมลูก ได้ ไปนับก้อนหินลบห้าก้อน นับได้ไหมอ่ะ จะมีเท่า จะมีไหมคะ ใครนับลบหิน อ่ะ ก็ลูกก้อนหินลบห้าก้อน ไม่ได้ ดังนั้นจำนวนธรรมชาติคือสิ่งที่เราสามารถพบเห็นในธรรมชาติ นั่นก็คือหรือเราจะเรียกจำนวนธรรมชาติอีกอย่างว่าจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ซึ่งสมาชิกของจำนวนนับหรือเต็มบวกหรือจำนวนธรรมชาติตัวแรกก็คือใคร หนึ่ง และสอง ใครต่อ สาม สี่ ห้า อุ้ย อีกทำไมเลย เยอะแยะมากมาย ใส่จุดสามจุดบ่งบอกว่ามีอีกมากมายนะคะ ต่อมาข้อที่สาม สา อ่ะ ห้า สิบ สิบห้า ต่อไป เรารู้เลยว่าแต่ละตัวมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะลูก ห้า ดังนั้นบอกได้แล้วสมาชิกตัวแรกคือ ห้า ต่อมา สิบ ต่อมา สิบห้า ใครต่อ ยี่สิบ ใครต่อ ยี่สิบห้า และสุดท้ายคือ สามสิบ ตัวสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ เซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า สาม ใครมากกว่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมเยอะแยะเลย แต่ทำไมน้อยกว่า ห้า ดังนั้นเหลือตัวเดียวคือใคร สี่ นะคะ ข้อห้า เซตของจำนวนเต็มบวก สอง หลักที่น้อยกว่า ยี่สิบ จำนวน สอง หลักตัวแรกคือใครลูก สิบ ใช่ไหมคะ เก้า มีหลักเดียว สิบ เริ่มมี สอง หลักต่อมาคือ สิบเอ็ด สิบสอง อง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ทำไมหยุดแค่ สิบเก้า เพราะโจทย์บอกว่าน้อยกว่า ยี่สิบ เมื่อโจทย์บอกว่าน้อยกว่า ยี่สิบ เราจะไม่รวม ยี่สิบ นะคะ อ่า ต่อมาข้อที่สอง จงเขียนคำอ่านแทนสัญลักษณ์ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง เครื่องหมายนี้แทนอะไรคะ ใครจำได้ เป็นสมาชิกของใช่ไหมคะ อ่า เขียนเลย หนึ่ง ทำไม เป็นสมาชิกของใคร ของเซต A ข้อสอง กอไก่ แบบนี้คือทำไมคะ ไม่เป็น ไม่เป็นสมาชิกของเซตใคร B ข้อสามอะไรลูก ธันวาคมทำไมคะ เป็นสมาชิกของใคร ของเซต C ข้อสี่ทำไม แมวทำไมคะ ไม่เป็นสมาชิกของเซตอะไร สัตว์น้ำนั่นเอง ข้อห้าอะไรคะ ไทยทำไม เป็นสมาชิกของใคร ของเซตเอเชียนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สาม ตรงจงเติมเครื่องหมายอยู่ในและไม่อยู่ใน หรือเครื่องเติมเครื่องหมายการเป็นสมาชิกของและไม่เป็นสมาชิกของทำที่ทำให้ประโยคนี้เป็นจริงนะคะ ข้อหนึ่งให้สมาชิกมาเลย A คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า B คือ A E I O U C คือเดือนในที่มี สามสิบเอ็ด วัน เดือนอะไรบ้างมี สามสิบเอ็ด วัน มกรา มีนา พฤษภา กรกฎา สิงหา ตุลา และธันวา D แทนวันในหนึ่งสัปดาห์มีอะไร อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ ทีนี้เรามาดูเลย U U อยู่ใน B ไหม นักเรียนดู B ในเซต B นะคะ มี U ไหมลูก มี ดังนั้น U ในก็คือเป็นสมาชิกของนั่นเอง ในเซต B เซตเดิมมี Y ไหมคะลูก ไม่มี เซต A ดูเซต A มีสมาชิกที่เป็น A ไหมคะ ไม่มี อ่ะ ก็ไม่เป็นสมาชิก ในเซต B มี I ไหมคะ มีไหมลูก มี อ่า อยู่ใน อ่า เป็น ใช้คำว่าอยู่แทนคำว่าอยู่ในก็ได้ หรือบอกเป็นสมาชิกของก็ได้นะคะ ห้า ห้า อยู่ใน A ไหม อ่า อยู่ใน A เป็นสมาชิกเหมือนกัน ใน A มีธันวาไหมลูก ใน A ใน A มีธันวาไหม ไม่มี อ่า ไม่เป็นสมาชิก ใน C มีธันมกราไหมคะ มี อ้าว เป็นสมาชิก ใน C มีกุมภาไหมคะ ไม่มี เพราะเฉพาะที่ลงท้ายด้วยคมเท่านั้น สิงหาคมไปอยู่ใน D ไหมลูก ไม่ เพราะ D คือวัน นี่คือเดือน ดังนั้นทำไมไม่เป็นสมาชิก ใน C มีสิงหาไหมลูก มี สิบเอ็ด สองกับสามอยู่ใน A ไหมคะ สองกับสาม อยู่ อ้าว เป็นสมาชิก ใน B มีคำว่า boy ไหมคะ ไม่มี หนึ่ง สอง สาม อยู่ใน A ไหมลูก หนึ่ง สอง สาม ถ้ามีคอมมาขั้น หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้อยู่ใน A เป็นสมาชิกของ A แต่ถ้า หนึ่ง สอง สาม แบบนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีใน A ไหมคะ ไม่มีนะคะ ดังนั้นไม่เป็นสมาชิกนะลูก วันพุธ วันพุธอยู่ใน D ไหมคะ วันพุธ อยู่ ศุกร์ วันศุกร์ไปอยู่ใน C ไหมลูก ไม่อยู่ เพราะวัน C พูดถึงเดือน ศุกร์เป็นวันไม่อยู่ใน C แน่นอนนะคะ ต่อไปจงเติมเครื่องหมายถูกหรือผิด ถ้าประโยคเป็นจริงให้เติมเครื่องหมายถูก ถ้าประโยคไม่เป็นจริงให้เติมเครื่องหมายผิดนะคะ เอาเรามาดูกัน เขาบอกว่า A คือสมา A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วน B แทนพยัญชนะในอักษรภาษาอังกฤษ อ่ะ A อยู่ใน A ถูกไหมคะ เอ้ย A อยู่ใน B ถูกไหม B ถูกต้อง ข้อสอง ห้าไม่อยู่ใน A ผิดไหม ผิด เพราะห้าต้องอยู่ใน A เมื่อไหร่เป็นตัวเลขอยู่ใน A เป็นพยัญชนะอังกฤษอยู่ใน B ข้อสอง Z อยู่ใน A ไหมคะลูก Z อยู่ใน A ไหม อ้าว ไม่อยู่ใน A ต้องเป็นตัวเลขนะคะ A N T N N มดอยู่ใน A ไหมคะ ไม่อยู่ N เป็นอะไรคะ เป็นคำใช่ไหมคะ เป็นคำนาม สิ่งที่อยู่ใน B อยู่เฉพาะพยัญชนะ ถ้าเขียนว่า A N T แบบนี้อยู่ใน A แต่ถ้านี้ไม่อยู่ใน A ถูกไหม ถูกต้อง ข้อห้า สี่สิบสอง อยู่ใน A ไหมคะ ไม่อยู่ เพราะใน A มีแค่หนึ่งถึงใคร สิบ เท่านั้น เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง ไม่อยู่ใน A นะคะ ข้อหก เจ็ด อยู่ใน A ไหม อยู่ ถูกต้อง ข้อเจ็ด X อยู่ใน A ผิด เพราะใน A มีเฉพาะตัวเลข หนึ่งถึงสิบ X อยู่ใน B ถูกต้องไหมคะ ถูก สามสิบสาม อยู่ใน A ถูกไหมคะ อ่ะ สามสิบสาม ไม่อยู่ใน A ถูกไหม ถูกต้อง สามสิบสาม ไม่อยู่ใน A เพราะไม่เกินสิบ สิบ ไม่อยู่ใน A ทำไมคะ ผิด เพราะสิบอยู่ใน A สิบ อยู่ใน A ถูกไหม ถูก อยู่ในหรือเป็นสมาชิกของเหมือนกันนะคะ สิบเอ็ด อยู่ใน A ไหมคะ ไม่อยู่ ผิดเลย F อยู่ใน B ไหมคะ อยู่ถูกต้อง M อยู่ใน A ไม่ ใน A ต้องเป็นเลขหนึ่งถึงสิบ M อยู่ใน B ถูกไหม ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูตรวจสอบว่าตัวเองถูกต้องไหม อันไหนผิด ผิดเพราะอะไร ฟังแล้วเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจให้ติดต่อคุณครูนะคะ มาถามคุณครูได้ที่โรงเรียน หรือจะไลน์มาถามก็ได้นะคะ